นี่ครับ ปิดการขายงานนะครับ ท็อปเจแปนนะครับนะงานเรียกว่างานเป็นงานโคตรหัวนะครับเจแปนนะครับนะทั้งหมด 113 คู่นะครับ ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าประจำนะครับที่เชื่อใจกันนะครับ งานสวยงามอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีบ่อยนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ที่นี่ที่เดียวครับ JK Stud Shop ครับ ไม่เอี่ยมครับ ตัวในกระแสทุกคู่นะครับ หลักๆก็เป็นพวก Nike นะครับ Mizuno อาดิดาสมี Asics บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเรียกว่าชุดโคตรหัวนะครับ สวยงามนะครับ มิซูโน่โอ้ยเยี่ยมมาก จะสรรหาคำไหนครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับใหม่มาก พวกนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าอะไร ตัวกำไรขายเกินราคา ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวขาดทุนนะครับ แต่ย้ำว่าเป็นตัวท็อปทั้งหมด บางคู่ที่แบบว่าอาจจะเป็นตัวขาดทุนนะครับ แต่คุณอาจจะขายได้กำไรก็ได้ครับ อยู่ที่ความสามารถของเราครับ สวยงามจริงๆครับผมปิดการขายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ